สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน วันนี้ป้าตุ้มจะพามาทำยำหัวหมูจ้ะ มามาดูกันเลยจ้ะเครื่องปรุงก็มีหัวหอมแดง น้ำเชื่อม แตงกวามะนาว พริกมีแค่นี้จ้ะใส่เยอะเผ็ด มาเลยจ้ะ ใส่น้ำเชื่อมลงไปก่อน ใส่ผงนัว น้ำปลาจ้ะ ฮะ ปลายำหัวหมู ยำหัวหมู เดี๋ยวมะนาว คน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  ซิมเบิง จาง โอเค ราดลงไปเลยจ้ะคือหัวหมูนะ คลุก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  ใส่หัวหอมลงไปจ้า แตงกวาจ้ะ ตักใส่จาน เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆ แซ่บเลยจ้ะ แล้วมีน้ำสมุนไพรหน่อยนะเจ้าเลย
ข้างหน้าบ้านเราอ่ะมันเป็นไม้
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อ
มองไม่ไม่น่าไม่น่ามอง
อย่าลืมฝากกดป้าตุ้มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าตุ้มด้วยนะคะ
มองข้างล่างไม่น่าอยู่
สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า